สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับรถฟอร์ดนะครับประจำศูนย์ฟอร์ดพระประแดงนะครับเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับพบกับกอล์ฟนะครับเช่นเคยนะครับก็จะมีรถฟอร์ดสวยๆมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ก็เป็น Ford Ranger นะครับสี่ประตูนะครับรุ่น XLT นะครับ มีจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ธรรมดา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเกียร์ออโต้ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับมาครับเดี๋ยวกอล์ฟพาชมนะครับว่าคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง คันนี้นะครับลูกค้าเลือกนะครับสกู๊ปนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงนะครับ เลือกเป็นสี two-tone นะครับแล้วก็เพิ่มความโดดเด่นให้ตัวสกู๊ปนะครับด้วยสัญลักษณ์ม้ามัสแตงนะครับลูกค้าเลือกเป็นสีแดง กระเถิบลงมานะครับก็ชุดหน้านะครับคันนี้นะครับได้แปลงชุดหน้าเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับกระจังหน้านะครับทรงแรปเตอร์นะครับตัวหนังสือ Ford สีดำขอบแดงนะครับ อ่าแล้วก็ตัวกันชนนะครับกันชนสีดำด้านทำชายกันชนนะครับเป็นสีแดงนะครับ เพิ่มเติมนะครับครอบไฟหน้านะครับเพื่อให้ดวงไฟดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับลูกค้าเลือกซุ้มล้อนะครับขนาดหกนิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับ หมุดสีเงินเงินนี้ไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับเราติดแค่กับตัวซุ้มล้อนะครับ ล้อแม็กนะครับก็เปลี่ยนเป็นแม็กออฟโรดนะครับเป็นแม็กลายดอกไม้นะครับขนาดสิบหกนิ้วพร้อมยาง Monster เอ ที สาม นะครับ ครอบแก้มเดิมเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ครอบเป็นสีดำด้านเข้าไปนะครับ มือเปิดและกระจกมองข้างเป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับที่เพิ่มเติมก็คือเบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านนะครับราวหลังคาสีดำด้านกันสาดเข้ารูปสี่ชิ้นนะครับแล้วก็เพิ่มเติมสติ๊กเกอร์ลายกราฟิกนะครับคำว่า Ranger Wildtrak นะครับเป็นลายสาดโคลนแบบนี้ ช่วงท้ายกระบะนะครับก็ครอบฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวของ Outlander นะครับ ท้ายรถนะครับก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะครับเพื่อให้รถดูสปอร์ตนะครับสวยงามนะครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับทรงปลายดาบนะครับสีดำด้านแล้วก็เปลี่ยนกันชนท้ายเหล็กนะครับเป็นของ Outlander นะครับมาพร้อมกับห่วงโอเมก้านะครับสีแดงแบบนี้ รถ Ford นะครับแต่งต้องบอกเลยนะครับว่าสีไหนนะครับแต่งยังไงก็สวยจริงๆนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสอบถามโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger นะครับ Ford Everest นะครับสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับ เบอร์ที่ก๊อปขึ้นไว้ให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสเปครถนะครับรูปแบบการตกแต่งนะครับหรือแคมเปญในแต่ละเดือนนะครับ ยังไงนะครับฝากรบกวนคุณลูกค้าทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube กับด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ